หลวงพ่อปานเกือบมรณภาพจนเห็นประตูสวรรค์เพราะถูกวิชาไสยศาสตร์บังฟันบาดลึกที่หน้าอก สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องหลวงพ่อปานถูกวิชาบังฟัน โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง สมัยหลวงพ่อปานอายุ 38 ปี ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้มีความดีประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี ท่านเป็นพระที่ช่วยป้องกันคนอื่นมามากก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ วันหนึ่งหลวงพ่อปานได้ไปที่ประตูศาล จังหวัดสุพรรณบุรี วัดนี้อยู่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้นทางที่จะไปวัดป่าเลไลในสมัยนั้น ตอนเย็นท่านเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ ก็ถอดอังสะ อังสะของท่านมีพระเครื่องอยู่ด้วย แล้วท่านก็ล้มลุกไม่ได้ ท่านถูกบังฟัน เขาใช้คาถา ตั้งใจจะฟันคนไหน เขาก็ฟันผักฟันฟักฟันแฟงก็ตาม เขาก็ว่าคาถา จะฟันให้ถูกตรงนั้น เขาฟันวัตถุแต่แผลมันปรากฏในร่างกาย ผิวหนังภายนอกไม่ปรากฏรอยแผล ท่านถูกบังฟันเป็นรอยแผลยาวในอก ข้างใน และยังเป็นรอยนูน ผลที่สุดก็ต้องมาหามกันลงเรือ แจ้วหลวงพ่อปานเวลาไปไหนท่านใช้เรือ สัมปันนีมีเก๋ง ทาสีขาวทั้งลำมีคนแจวหัวแจวท้าย ในขณะนั้นท่านมีอาการใกล้ปางตาย ท่านขอร้องให้พาท่านกลับวัด พอมาถึงวัด บางซ้ายในปรากฏว่าอาการของท่านหนักมาก ท่านบอกให้แวะเข้าไปที่วัดบางซ้ายในก่อน ให้หามท่านขึ้นไปบนศาลา ก็อาศัยศาลาท่าน้ำนอนอยู่ แล้วให้ไปตามอาจารย์จาบ เป็นหมอ และเป็นเพื่อนท่าน ต้องใช้ม้าไปรับกันในสมัยนั้น ที่บางบานมันไกลมาก อาจารย์จาบมาถึงจับชีพจรแล้วบอกว่า ท่านปานยังไม่ตายไปธุระประเดี๋ยวก็กลับ อาจารย์จาบบอกว่า ยาฉันเป็นยาสูง เพราะต้องใช้ยาสูง ใช้ยาต่ำไม่ได้ สมัยนั้นเป็นป่าเป็นดงเป็นทุ่งตลาดไม่มี ท่านก็เดินไปเด็ดยอดไม้ ยอดมันสูงท่านก็บอกนี่เขาเรียกยาสูง วันนั้นยังไม่ฟื้น ผ่านไปสัก7 ชั่วโมงใกล้รุ่ง หลวงพ่อปานจึงรู้สึกตัว แล้วก็ฉันยาของอาจารย์จาบ เป็นอันว่าท่านก็หายและก็เล่าความเป็นมาให้ฟังว่า ขณะที่ท่านเจ็บเขาก็หามลงเรือ ท่านก็ภาวนาบ้างพิจารณาบ้าง ให้จิตเป็นสุข ท่านไม่ได้ปล่อยกรรมฐานเลย ต่อมาอาการมันเครียดหนัก ท่านจึงสั่งให้ขึ้นวัดบางซ้ายใน คิดว่าไม่ถึงวัดบางนมโค เพราะจากวัดบางซ้ายในถึงวัดบางนมโคต้องแจวเรือ 2-3 ชั่วโมง หลวงพ่อปานท่านบอกว่า เห็นท่าไม่ไหวก็ขึ้นไปนอนจับพระกรรมฐานเป็นปกติ ทุกคนในที่นั้นบอกว่าท่านสลบไป แต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้สลบ อธิสมานกายมันออก คือตัวในออกจากตัวนอก มีสภาพเป็นกาย เดินออกไปเรื่อยๆตามสบาย พอไปถึงจุดสุดเข้าเขตชั้นดาวดึงส์ใกล้จะเข้าชั้นดุสิต เห็นอาคารลิบๆอยู่ข้างหน้าแพรวพราวระยิบระยับ เป็นสง่าสวยสดงดงามมาก ท่านตั้งใจจะไปสู่อาคารหลังนั้น ปรากฏว่าขณะนั้นได้ยินเสียงเรียกขึ้นว่าท่านปาน ท่านปานหยุดก่อน ท่านจึงเหลียวหลังมาดูเห็นพระพุทธเจ้ายืนงามสง่าสวยอาราม มีฉับพลันทรังสีรัศมี6ประการ ท่านก้มลงกราบพระองค์ พระองค์ตรัสว่าจะไปไหน หลวงพ่อปานตอบว่าจะไปชั้นดุสิต พระองค์บอกว่าคุณปาน คุณยังไปไม่ได้ภาระใหญ่ของคุณยังมีมาก วัดวาอารามคุณยังสร้างไม่เสร็จ และกิจอื่นที่คุณต้องทำยังมีอยู่ จงกลับไปปฏิบัติงานให้เสร็จสิ้นเสียก่อน จึงจะไปได้ สถานที่นี้เธอมีโอกาสจะได้อยู่แน่นอน หลวงพ่อปานก็บอกว่า ร่างกายมันไม่ดีทนไม่ไหวทุกขเวทนามันหนักทนไม่ไหวจึงออกมา พระองค์บอกว่า หมอจาบเขามาแล้ว รักษาแผลได้และพิษต่างๆสลายตัวแล้วกลับไปเถอะพอสิ้นเสียงของพระพุทธเจ้า ก็ปรากฏว่าจิตเข้าร่างพอดี ท่านก็ลืมตาขึ้นใกล้สว่างแล้วของวันใหม่ หลวงพ่อปานท่านบอกว่ามันเป็นกฎของกรรม มาจากโทษปาณาติบาต ทำให้ร่างกายไม่ดี ในชาตินี้โทษปาณาติบาตของท่าน เห็นจะไม่มี และท่านก็บอกอีกว่า ต่อไปฉันก็ต้องตายด้วยแผลอันนี้แต่เวลานั้นแผลหายไปหมดแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท่านก็ไม่มีความประมาทในชีวิต คิดว่าความตายอยู่แค่ปลายจมูก ถ้าสิ้นลมปราณเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น เมื่อหายจากอาการไข้แล้ว ท่านก็เร่งรัดทำความดีหนักขึ้น คือสงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลาย ด้วยการรักษาโรคบ้าง มีใครอดอยาก อยากที่ไหน ท่านก็นำอาหารการบริโภคไปแจก เพราะวัดไหนไม่มีกฐินจะรับ ท่านก็ไปทอดกฐินถึง17วัด การก่อสร้างก็สร้างคราวเดียว 3-4 วัดพร้อมๆกัน และสำหรับจริยาวัดนั้น ก็สั่งสอนอบรมพระทุกๆ15วัน คือวันโกนของกลางเดือน กับวันโกนของสิ้นเดือน ท่านจะต้องประชุมพระแนะนำข้อวัดปฏิบัติตามพระวินัย วิธีที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงจุดอย่างง่ายๆ และอุปสรรคในการปฏิบัติพระกรรมฐาน การที่ท่านทำทุกอย่างอย่างนั้นจัดเป็นมหากุศล เพราะการทำบุญที่เป็นส่วนสาธารณชนนั้น เช่น เอาข้าวสารเอาอาหารไปแจกคนยากคนจน เอาเสื้อผ้าไปแจก ถ้าจะเปรียบการให้ประเภทนี้ก็มีความดีคล้ายกับถวายสังฆทาน แต่เสมอสังฆทานไม่ได้ เพราะสังฆทานเป็นทานที่หมายเอาพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีพระอริยสงฆ์เป็นผู้รับ การที่เราให้กับคน บางทีคนที่รับก็เป็นคนมีศีลไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์ก็น้อยไปหน่อย แต่ถึงจะน้อยประการใดก็ตาม บุญบารมีประเภทนี้ก็สามารถจะส่งผลให้เราเข้าถึงพระนิพพานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าตายในชาติปัจจุบัน ทางที่เราจะไปได้คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวโลก ตัวอย่าง ท่านอังกุระเทพบุตร ได้ทานแก่คนภายนอกพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าตายจากมนุษย์แล้ว ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวโลก แต่ว่าสภาพร่างกายไม่ผ่องใสพอ มีศักดาไม่เสมอด้วยเทวดาทั้งหลาย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นเทวดาแล้ว ถึงแม้จะเป็นเทวดาท้ายแถว ก็ยังดีกว่ามนุษย์หัวแถว เพราะไม่มีแก่ไม่มีหิว ไม่มีกระหาย ไม่มีความหนาว ไม่มีความร้อน ไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย จะมีก็เพียงเกิดเป็นเทวดา แล้วก็ตายจากการเป็นเทวดาเท่านั้นเอง ฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลทาน แก่คนภายนอกพระพุทธศาสนา หรือแก่คนในเขตพระพุทธศาสนา แต่ว่าไม่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง การบำเพ็ญกุศลด้วยจะมีผลน้อยก็ตาม แต่ถ้าทำบ่อยๆก็มากเหมือนกัน เพราะการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและชาติต่อไป ในชาตินี้ก็มีคนรักเรามาก เพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ ไปทางไหนก็มีแต่คนไหว้คนเคารพ อันตรายก็ไม่มี การเดินทางไปไหนจะตกรถตกเรือ จะหิวตายไปในระหว่างทางก็ไม่มี สำหรับคนประเภทนี้ จากหนังสือตายแล้วไม่สูญ แล้วไปไหน
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกดแชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกดเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ